วันนี้จับยายแต่งสวยเพราะว่าจะไปงานเลี้ยง Thanksgiving ลูกสาวยายข้างบ้านนี้ค่ะ สวัสดีเช้าวัน Thanksgiving ค่ะ วันนี้เตรียมตัวอย่างดีเลย ที่จะไปกินเลี้ยงบ้านลูกสาวนะคะ ก็อยู่ข้างบ้านนี้เองตรงนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะ เดินผ่านไปก็เจอบ้านแล้ว วันนี้เจ้านายทำอาหารเลี้ยง เหมือนกับทุกปีค่ะ เจ้านายจะเลี้ยง Thanksgiving แล้วก็เราก็จะทำเลี้ยงวันคริสต์มาส ดูว่าเจ้านายทำอะไรบ้าง เดินเข้ามาก็มีของขบเคี้ยวตามสไตล์ฝรั่งนะคะ เขาก็มีผักมีอะไรให้จิ้มกับซอสนี่เจ้านายทำขึ้นมาเอง อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้อ่ะ คือเจ้านายเขาฝรั่งอะเนาะเขาทำพวกนี้ได้ แล้วก็มีcornbread
You need this over there now.
เดี๋ยวเราก็จะย้ายไปที่โต๊ะอาหารเลย ตรงนี้เป็นโต๊ะแรกที่เรามานั่ง วันนี้มีกันทั้งหมด 5 คน 5 คนเท่านั้นเหมือนกับปีที่แล้วค่ะ มาดูที่โต๊ะอาหาร อาหารวันนี้ก็มี โอเค อันนี้คือ green bean casserole ขอเจ้านายไว้เจ้านายทำให้ อันนี้อะไรเรียกก็ไม่ถูกนะ อร่อยค่ะ ปีนี้ไม่มีturkey แต่ว่ามีแฮม มีcornbread อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอเคไป นี่แหละ โอ้ มุมนี้สวย เจ้านายจัดโต๊ะมุมนี้สวยมาก I love your table, Tris. It's so beautiful. อุ้ยตายไปเล่นทรายมาดูสิเลอะไปหมดเลย
Uh-oh.
เลอะไปหมดเลย ลุงวันนี้ก็ไปตีกอล์ฟมา
Good.
แล้วก็ค่อยมากินเลี้ยงกันอ่ะเอาไปเลย
Oh, the dog and the cat.
ชิ้น
Did I do both?
Oh, that's fine, yeah.
Too much.
กินให้หมด
All right, now we
จานนี้ของยาย
Business.
อ่ะจานของป้ายังไม่เสร็จ
Thank you, Dave.
ของเจ้านายผู้หญิงและ
How you say bon appetit?
เจ้านายผู้ชาย
That kind of
One of the recipes I used
อร่อยค่ะ อร่อย
either condensed milk or I think it was condensed milk.
Go ahead, eat it.
And I bought a
It's okay.
It's the only thing I can do. And
ก็ยังกินไปเรื่อย
I could burn the garage doors out. I don't know. But at this point,
ๆชักจะอิ่มกันแล้ว
Yeah.
Because that beam
กันแล้วแต่ละคน
make the garage door open.
นะ
The beam.
ของป้าเหลือ
You're right.
แค่นี้
Yeah.
Oh, you just have
ของยายก็ไม่ไหวแล้ว
It is what.
Onion.
Oh no, I bought.
Oh, yeah. You baked it. Make it crisp.
<laughs> Yeah, right.
Happy Thanksgiving ทุกๆ คนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย